ยูฮู ตอนนี้วันนี้เป็นวันหยุดเดี๋ยวจะไป หัวหินชนชื่ออะไรวะ ยูเรกา
ยูเรกา
จะไปพักยูเรกาแต่ต้องเล่าเท้าความก่อนว่าที่จะไปเนี่ยคือจองโดยที่ไม่รู้ว่ามันไกลจากกรุงเทพจองเพราะว่าฉุกเฉินมากๆเดี๋ยวเราตอนนี้แวะกินข้าวอยู่ที่เปรยวนเพชรบุรีเดี๋ยวถ้าไปถึงแล้วเดี๋ยว เราจะวาร์ปไปที่นู่นเลยว่าเป็นยังไงบรรยากาศเพราะว่าเราจองก่อนที่มันจะเป็นหยุดยาวใช่ไหม
2 เดือนแล้ว
2 เดือนจองล่วงหน้า2 เดือนเพราะว่ามี plan จะไปเที่ยวรถบ้านกันอันนี้เป็นรถบ้านที่ราคาที่พักคืนหนึ่งไม่รวมอาหารเลยนะอยู่ที่ประมาณ 2,700 2,500 3,000 ประมาณนี้แต่ว่าเราได้ราคาที่เราไม่รู้ว่าทำไมมันแพงมารู้ที่หลังว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวเดี๋ยวเราไปดูที่พักกันครับ
But when you feel so bad, just turn around from the ages that passed away. Mama's cookies always on the table. We feel much better after just a bite. I was always so alone, and now I'm grown, but the same, I got no one. I could use my eyes to make some friends. I always wanted to come.
พี่ครับพักรถบ้านนี่คือจอดตรงนี้หรือว่าจอดตรงไหนอ่ะ ใช่ใช่เข้าตรงนู้นเหรอ
นู่นเลย ครับผมที่จองในชื่อเช็คอินก่อนเดี๋ยวให้น้องมายกให้
อ๋อ ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมแจ้งเข้าไป
ได้ครับ
น้องเขาตั้งโต๊ะตรงไหน ด้านบนนะครับผมตรงป้ายแอร์เอเชีย
โอเค
นี่ไงไฟแอร์เอเชีย
จุด
ไอ้นี่มันจองคิวโต๊ะ
กรุณาจองคิวโต๊ะ
แต่เขาบอกข้างบนนี่แหละ
เดี๋ยวรอ
ดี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 หนูไปไหน
โอเคเดี๋ยวไปเคลียร์เรื่องโต๊ะเสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากันบาย ไกลไหมครับ โอเคครับ
โอ้ตรงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม ถึงแล้วคันที่3 อ๋อมี3คันเหรอ อ้าวไหนว่ามี10คันไงแต่ มี3คันเหรอครับ
ใช่ค่ะมีแค่
โห
น้อยมากโอเคเพิ่งรู้นะครับ
เดี๋ยวตรงนี้หนูจะให้กุญแจกับลูกค้าไว้นะคะแล้วก็วิธีการล็อกรถจะใช้วิธีการล็อกด้วยสายดึงตัวนี้เท่านั้นนะคะ
อือฮึ ครับผม
เวลาที่ลูกค้าอยู่ด้านในอะค่ะ ลูกค้าจะล็อกไม่ให้คนด้านนอกเข้า ลูกค้าจะดันขึ้นแบบนี้
โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง แตงมันมี3เตียง4ที่นอน
สี่ก็บอกแล้วว่ามันนอนได้สี่คน
อ่ะพลาดไปเองลืม ฮึบ โอเคอันนี้เป็นประมาณนี้คร่าวๆก็มี แอร์ โอเคแล้วก็ มีผ้าม่านตรงนี้ อึ๊บ อ่ะ โอเคเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ ห้องก็ไม่เล็กนะกูว่า
ก็ ใหญ่
แล้วก็ เก็บของได้ ก็มีที่นอนผ้าเช็ดตัว เตียง2ชั้นแล้วก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เหมือนในเครื่องบินเลยวะ
ใช่เหมือนเครื่องบินเลยแล้วก็เหยียบตรงนี้เอา
เออ
เหยียบตรงน้อยเอาเหนือเลย อุ้ยนี่อาบน้ำเหรอ
โอเค ใช่ใช่
อุ้ย อุ้ย
เออดีดีเล็กดี
มันอยู่ในอวกาศเลยอะ
เล็กดี
อุ้ย
ไปกูกดมึงเลยนะโชคดีบาย
ไม่ไหวอะ
ประมาณนี้ห้องเล็กมากเลยวะหมายถึงว่าห้องน้ำเหมือนเครื่องบินจริงๆก็รถบ้านนะเนาะ
บ้านจริง
แล้วก็ของก็จะมีกินได้ก็คือ น้ำทิพย์ แล้วก็เสียเงิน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  อันนี้คือ ไฟน่าจะเป็นไฟปะ อันนี้คือของที่เสียเงินเสียเงินหมดเลย
ๆไม่ต้องเสีย
แล้วก็มีไมโครเวฟไม่น้ำทิพย์อ๋ออันนี้ไม่ต้องเสีย
น่ารักจังเลยกันนะ มีกงมีแก้ว
โอเคไปแล้ว
Dog and pony folly. He's a tramp, but they love him.
อันนี้เดี๋ยวจะเดินกลับห้องละ คือจริงๆที่เนี่ยตอนกลางคืนดีมากเลยนะคือมันจะมีดูหนังใช่ปะ คือถ้าคนนอกเข้าเนี่ยก็จะ500หมายความว่าได้ soft drink แล้วก็ได้ป๊อปคอร์นแต่ถ้าคนที่ อยู่บ้านรถบ้านเนี่ยก็คือจะ ราคา 50% ก็คือโต๊ะละ250แล้วก็ได้ soft drink กับป๊อปคอร์นเหมือนกันแต่ว่า แล้วแต่จริงๆก็คือไปนั่งโดยที่ไม่กินก็ได้ก็คือฟรีถ้าเป็นรถบ้าน อยู่แล้วแล้วก็ถ้ามีที่นั่งว่างแต่ว่าจริงๆนั่งหน้าบ้านก็เห็นเดี๋ยวเอาให้ดูประมาณนี้
He gives you plenty of trouble.
อันนี้คือนั่งหน้าบ้านเลยก็จะเห็นอยู่
I guess
ว่าดูได้ ก็คือนั่งนี่ดูได้แต่คืออันนี้คือง่วงกันละ เพราะว่า ไม่ใช่ feel โอเค เดี๋ยวจะไป ลองอาบน้ำในรถบ้านแหละ แต่จริงๆห้องคือไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้เล็กมาก เนี่ยอ่ะถ้าสำหรับตัวผมอ่ะ อันเนี้ยคือล็อกประตู ส่วนอันนี้ คือประตูอาบที่ให้ดูไปแล้วว่ามันประมาณนี้ ถ้าเข้าไปยืน ก็คือสำหรับหนึ่งคนจริงๆ นี่ นี่ก็ปิดแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็นี้ก็คือติดละ เดี๋ยวจะวางให้ดูว่าประมาณไหน อันนี้ก็คือจะขนาดห้อง อันนี้คือประตู อันนี้คือกล่องเก็บของ แล้วก็ด้านนี้ก็คือโถส้วมนะ ส้วมนะครับ ส้วมจะใช้เป็นแบบเท้ากด เท้าเหยียบแบบนี้ ที่เหยียบ ปุ๊บ ก็คือเหยียบไป โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็คือห้องอาบน้ำ เนี่ยฮะ ก็คือเข้าไปกับตัวประมาณนี้ ปุ๊บ โอเค งั้นเดี๋ยว ไปอาบน้ำแล้ว โอเค อันนี้ เดี๋ยวจะนอนแล้ว นี่อันนี้คือมีไฟทุกจุดเลย แล้วก็แอร์ก็เย็น เดี๋ยวจะดูว่า นอนแล้ว จริงๆเตียงสบายมากเลยนะ รู้สึกว่ามันก็เหมือนที่นอนธรรมดา แต่อันนี้นอนอันใหญ่ อันนี้น่าจะประมาณ เกือบ5 ฟุตอะ5 ฟุต 5 ฟุต ส่วนอีก2อันก็คือ3 ฟุตครึ่ง อันนี้น้องก็จะนอนตรงนี้คนเดียว ส่วนเพื่อนก็จะไปนอนข้างบน เดี๋ยวอันนี้คือไปจริงๆแล้วสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ของจริง บ๊ายบาย สวัสดีครับ เช้าวันใหม่แล้ว ก็เมื่อคืนนอนไป1คืนเนาะ บรรยากาศก็นอนสบาย หลับสบายไม่มีอะไรเลย ปกติมากหลัง ไม่ปวดด้วยที่นอนดี ก็ ให้ดูบรรยากาศตอนเช้า อันนี้เป็นข้างในผมเปิดอันนี้ไว้แล้ว ตัวสลูปเนาะ แล้วก็เปิดหน้าต่างไว้ นี่ ปึ๊บ ก็จะบรรยากาศประมาณนี้ โอเคอยู่อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูวิวรอบๆ ที่แบบไม่มีหน้าผมแล้วกัน
Now sound like a typical girl, but I'll never be sure if you stay forever. I hope that you stay my place. Like I say, you are the only man in my home. It sounds like a typical guy, but I don't really want to.